พี่เพชรก็เอามือจะไปคว้าไปไล่จับเนาะเมื่อคืนน่ะ
อืม
อืม
แล้วพี่เพชรก็หล่นโค้มลงจากเตียงเลยเมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันเป็นลางเมื่อคืนพี่เพชรก็
ตกเตียงเมื่อคืนน่ะ
ตกเตียง
ตกเตียง
เพราะว่าฝันฝันเห็นโมจิวิ่งเล่น
ทั้งทั้งที่ อืม
เราก็กลัวมันจะไปไกล
เรียก ใช่
ก็เลยจับมัน
ก็เลยจะคว้ามือไปจับอย่างเงี้ยเอื้อมมือไปจับเรียกก็ไม่มา
อืม
พอคว้าไปไม่ทันแล้วก็พี่เพชรก็หล่นโค้มลงจากเตียงทั้งทั้งที่เตียงเรานอนสองคนเนี่ย
ตัว อืมอืม
เบียร์เสียงพัดลมเข้าเอฟซีบอก
เตียงไม่เตียงเล็กเนี่ย มันอาจจะมี
เลยตกเตียงเลย
ลางบอกเหตุหรือเปล่า
อืม
ไอ้เราก็เป็นทันคิดตรงนั้นเนาะ
แล้วก็เสียใจนะเมื่อเช้าก็ดีๆเด้
อืม
ดีๆเมื่อเช้าดีๆก็เล่นหยอกกันปกติ
ไอ้สุดท้ายมันเป็นยังไงอะ ที่มันมาหาไอ้อะมันไม่ไหวอะ ที่ไอ้จะพามันไปโรงพยาบาลอะ
เราก็ร้อง ประมาณนั้นแหละ
อืม
ประมาณแบบ
คงโดนอะไรกัดมาเนอะ
อืมพอเราอยู่ในป่าด้วย
อืม
เราเป็นคนเราก็ต้องระวังต่อไปเพราะว่า
อืม
กลัวอะไรกัดเราด้วย
อืม
เราอยู่ในป่าอยู่ในอะไร นะฮะเราต้องระมัดระวัง
ขนาดขาพี่เพชรยังเดี้ยงเลย
อืมนั่นแหละ
ขนาดคนแท้ๆ
ก็เสียใจนะพี่เนาะเสียใจ เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์วันนี้มันเกิดขึ้นหรอกแต่ว่า
มันเกิดไปแล้ว
ในเมื่อที่แบบเขามีอายุขัยแค่นี้ เราก็เอ้า
เขาไปเกิดกับดุกดิกแล้วเนาะ
อืม
ให้น้องไปภพภูมิที่ดีๆนะให้น้องไป
เกิดมาเป็นคนเลยพี่มาเป็นลูกเบียร์นี่กับลูกดิกเลยแฝดเลย
อืม น้องหมดน้องหมดโศกแล้ว
แต่มันเงียบนะเบียร์
เงียบดิ
บ้านมันเงียบนะถึงจะอยู่หลายคนแต่บ้านมันก็เงียบ ถ้าเรากลับมากันอย่างเงี้ยมันก็ต้องวิ่งมาแล้วเรียก
อืม
เราขนของกันอยู่ไม่มีใครสนใจเขาก็จะโผล่หน้ามันตรงลูกกรง
อืม
มันเป็นไม่ได้หรอกลูกหนูจะตก เอฟ ซี
ไม่ตกไม่ตก เขาลงบันไดได้
เขาลงบันไดได้
เขากำลังหัดขึ้นบันไดเอง
ไม่ตก
เขา
ได้
ใช่
กำลังหัดขึ้นกระได ตีสามตีสี่เขาต้องลุกขึ้นมาแล้ว ตัวที เขาไปแกล้งเบียร์
อืม
เมื่อวานนี้
เช้า
เมื่อเช้านี้ เขาปวดอึ เบียร์ไม่พาเขาลงข้างล่าง เขาก็ไม่ขี้ในห้องแม่ เขาไปหลังบ้านไปขี้หน้าเต็นท์เบียร์
อืม มันไปก็กินเลย
ฮะ
มันไปก็กินหมดเลย
แม่เลือดกำเดาไหลเลยอะ
เรื่องอะไรใครอะ
เลือดกำเดาพี่
เหรอ พี่ก็ปล่อยวางเด้ออย่าไปคิดมากเด้อหน่อยหมดสุขภาพเจ้าของ ยังบ่แข็งแรงอยู่
มันไม่มีแล้วเบียร์เสียง เสียงแง่งเห่าเสียงทะเลาะมันไม่มีแล้ว บ้านมีคนหลายคนแต่มันก็ยังเงียบ
อืม
เอามันไปฝังแล้วเนาะ
ฝังแล้วเราก็
เราเอามันไปฝังแล้ว เอฟซี
เราไปฝังเราให้ให้อะไรบ้างพี่
เราเอาผ้าห่มให้ผ้าห่มของเขา แล้วก็เอาผ้าคลุมหน้าไว้ไม่ให้หน้าโดนดิน แล้วก็ลูกบอล แล้วก็ของเล่น
แล้วก็ข้าว
แล้วก็ ข้าวอีกสองถุง
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ดอกไม้
ดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปทำหลุมศพให้
แล้วก็เงิน
เงิน
เงินอีก
เดี๋ยว
ให้ไป
แม่จะไปทำปลูกดอกไม้
เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะถ่ายแบบให้มันหมดเนาะเราก็เราก็เลยแบบฝังแบบเป็นเงียบๆด้วยพวกเรานี่แหละ
ใช่ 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 แล้วก็ฝังมัน
โดยพี่เพชรเป็นคนที่ขุดหลุมเอง
ใช่
แล้วก็ฝังเอง
ใช่
นะ พี่ก็อย่าคิดมากนะ เรากินข้าวได้วันนี้นะ ไม่กินข้าวไม่ได้เด้
มันกินไม่ลงหรอก เนี่ยถ้าเรานั่งอยู่เงี้ยมันก็ต้องมากระโดดนั่งตักแหละ
ใช่เบียร์ก็เข้าใจพี่นะเพราะว่าเบียร์ก็เพิ่งเสียดุดิกไปเหมือนกัน มันเสียใจนะพี่เราแบบเลี้ยงมันลูกใช่ไหมล่ะ
ไอ้ดุกดิกมันไม่เท่าไหร่ไอ้นี่มันกินมันนอนมันอยู่ด้วย
เออต้องอยู่กับพี่เลย
มันอยู่ด้วยกันไอ้ดุกดิกมันโตเป็นหนุ่มแล้วอันนี้มันยังแค่เด็กสามเดือน
อืม อืม
มันกำลังโตมันไม่น่าจะตายเร็ว
อืม
มันมากกว่านี้
อืม
แล้วใครโทษหนูว่าหนูดูแลลูกไม่ดีหนูดูดีที่สุดแล้ว
วันนี้เราก็ซื้อซื้อข้าวมาแบบเต็มเปี่ยมเลย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่น้อย
เราซื้อข้าวมาหลายกล่อง
ๆกะกินได้ประมาณสี่เดือนห้าเดือน อืม
นาใครทำปลาให้
เฮ้ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว กินข้าวได้วันนี้นะไม่กินไม่ได้เด้
ก๋วยเตี๋ยวเก่งมากก๋วยเตี๋ยวทำให้
เอามา
เดี๋ยวเอา กินใต้บ้านดีกว่า
น่ากินใช่ไหม
อืม
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนายยำตรงนี้จ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวจัดตรงนี้จ้ะ
เนาะพี่ก็จะคิดมากเด้อ กินข้าวกินปลา
อ๋อนี่ เอฟ ซี เขาบอกว่า หมาที่บ้านก็ตายลิ้นดำน้องเป็นโรคหัวใจล้มเหลวขาดออกซิเจน นะ
คะ
หมาหมามันบอกเขาบอกว่าหมาเป็นโรคหัวใจ ตายลิ้นดำมันลิ้นดำเนาะ
อ๋องั้นแสดงว่าเขาอ้วนเกิน
มันเขียว
หัวใจ
ไปป่ะ
หัวใจล้มเหลวขาดออกซิเจน ค่ะไม่ใช่งูกัด
แต่เมื่อเช้าเขาก็ปกตินะเราก็เดาไม่ถูกไหม
หัวใจล้มเหลว
ฮะ
อืม
สันนิษฐานไม่ถูกเลย
อืมไม่รู้
หรือว่าเกิดจากที่เขาเป็นโรคหัวใจเหรอคะ
อืม
ตั้งเช้าคลิปสุดท้ายเขาก็เล่นกับพี่เพชรอยู่เด้
เขาบอกหมาคงหัวใจล้มเหลว อืม
แต่เขาชอบหายใจแรงนะพี่เพชร
อืม
แสดงว่าเขาเป็นโรคหัวใจ
อืม
เขาเขาจะหัวหายใจแรงมากเด้
เป็นเรื่องเศร้าๆของบ้านเราวันนี้
อืม
เอาเป็นธรรมดา เกิดแก่เจ็บตาย
มันก็เร็วเกินไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ มันแค่อยู่กับเขาแค่เดือนเดียวเนาะ เดือนหนึ่งได้ไหม ยังไม่ถึงเดือนอะ
อืม
มาเราอยู่กับโมจิไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือน
เรายังไม่ถึงเดือน เราครึ่งเดือน บ้านเรามาวันที่หนึ่ง
อืม
โมจิมาหลังบ้าน
อืม ใช่ใช่
ไม่ถึงเดือน
โมจิ อืม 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 มาหลังบ้าน
อืม
ช่วงที่เรากำลัง
อืม
ช่วงที่ช่างกำลังเอาบ้านลง
อืม โมจิเอามาวันที่หนึ่ง
ที่เซอร์ไพรส์เพชรหน้าเวที
อืม
อืม
ยังไม่ถึงเดือน เขาก็มาอยู่สองรอบ โมจิตายแล้วไอ้ทีโมจิเป็นอะไรเนี่ย ลิ้นดำเนาะ ลิ้นดำ แล้วก็ แข็ง ยังไม่แข็งนะ
ยังไม่แข็ง
ยังไม่แข็ง เอฟ ซี ตอนที่เจอแม่ยังไม่แข็ง ตายังลืมอยู่ ลืมให้แม่เอามือไปปิดตา
ไม่เอาค่ะ
รอแม่
พี่นัทร้อนเปล่าค่ะพี่นัทหาไฟ อ๋อ
รอแม่มา
เนาะสู้ๆนะพี่อย่าคิดมากกินข้าวนะ
อืม อืม
ไปไปทำข้าวรอนะ
ไป